สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เลครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครัวคริตครับผม
ไอ้ยากกับลุงเลก็มาด้วยเช่นเดียวกันครับ
ต้อง คุณเลครับ
ครับพี่
วันนี้คุณพาผมมาที่ไหนเนี่ยผมหลับอีกแล้วอ่ะ
หลับในรถอีกแล้วบอกว่าให้พักผ่อนให้เยอะหน่อยอย่าทำงานให้เยอะนะเวลากลับถึงบ้านเสร็จก็เขาให้นอนก็นอนอย่าลากไปวุ้นเส้นไม่ให้นอนใช่ไหม
ไม่ให้นอนต้องดูดีวีดีก่อนหนึ่งเรื่อง
จริงป่ะแล้วดูดีวีดีเสร็จปุ๊บเนี่ยทำอะไรต่อหลับใส่
ครับผม
มันอย่างนี้ เราบินข้ามน้ำ
ครับ
ข้ามทะเลมาไกลมากๆถือว่าเป็นหนึ่งในเกาะที่สวยงามเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนที่จะบินมาเพราะว่ารายการเราเนี่ยลงทุนกันเต็มที่
เดี๋ยวคือ
บินมาถึงที่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดให้จบก่อนฟังผมบ้าง มาถึงที่นี่เลยครับเมาดีมาท่านผู้ชมครับ
โอ้ยไม่ใช่แล้วก็ยังงงเดี๋ยวบินตั้งแต่เมื่อไหร่ วันนี้เรากลับมาที่อ่างศิลาอีกครั้งจังหวัดชลบุรี
เรา อาทิตย์ก่อนนู้นใช่ไหมเรา
ใช่
ลงอ่างกัน สัปดาห์นี้เราติดอ่างกันเล็กน้อย
เป็ ดคิดติดอ่างงี้เหรอ
จะ ติด อันนี้เป็นจริงๆอยู่แล้ว
โอ้ผมใส่รายการต้องยืดเป็นชั่วโมงแล้วมั้งแบบนี้
ไม่ต้อง ใช่ไหมอ๋อผมจำได้แล้วครั้งที่แล้วใช่ไหมที่เราทำไอ้ปลาหมึกดำน้ำ
หมึกดำ
หมึกดำดำปิดปีปากผมนะฟันผมโอ้โหดำปึ๊ดเป๋อ
ประสบความสำเร็จแล้วก็อร่อย
อร่อยมากไม่น่าเชื่อคุณทำครั้งแรกในคุณนี่มีพรสวรรค์มากจริงๆไหว้พระโอ้ย
กราบขอบพระคุณมาณตรงนี้ นะครับผม
ครับผม
วันนี้ทำไมถึงพาผมกลับมาที่อ่างศิลาจะไปสะพานปลาอีกแล้วหรือคุณเลย
สะพานปลาเนี่ยเราอาจจะไว้ก่อนแต่ว่าคือเรามาที่นี่เนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่เรื่องของทะเลอย่างเดียวที่นี่เนี่ยมีที่เที่ยวอย่างอื่นด้วย ที่อาจจะไม่ได้อยู่ติดทะเลซะทีเดียวเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมและคุณชาคริตแล้วก็รายการของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปลองชิมอาหารท้องถิ่นนะ
ครับ
ไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนที่นี่แล้วก็ไปได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ที่นี่เนี่ยเขามีตลาดเก่าแก่โบราณถึง133 ปี
โอ้เป็นตลาดเก่าเลย
ชื่อว่า ตลาดเก่าอ่างศิลาเคยได้ยินไหม
ตลาดเก่าอ่างศิลา133 ปีที่เขาบอกเพิ่งมาบูรณะขึ้นมาใหม่เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเที่ยวแม้กระทั่งคนไทยเองนะครับผมมาเที่ยว
ครับผม คุณค่าหรือว่าภาพต่างๆวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราได้เห็นได้ชมแล้วก็ได้สัมผัสกันเนี่ยรับรองคุณต้องประทับใจไม่รู้ลืมแน่ๆจะบอกถึงขนาดนั้นใช่
โอ้เพราะฉะนั้น โอ้ถ้าเกิดคุณโฆษณามาขนาดนี้ผมว่าเรารีบไปดูเลยดีกว่า
อยู่ไกลไหม
จะรู้ไหมล่ะคุณพาผมไป
อ้าวล่ะ
ไปเร็วเร็ว
แต่น่ารักดีนะแบบบ้านเก่าแบบ
ใช่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาตลาด133 ปีของอ่างศิลาเนี่ยนะ คือยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องคิดทำเมนูให้มันเข้ากับครัวคริตใช่ไหมแต่ก่อนเมนูเนี่ยก่อนที่จะทำของคาวขอกินของหวานก่อนได้ปะ
เขาบอกว่ามีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมาถึงตลาดแห่งนี้ตลาด133ปีเอ้ยเดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นตลาด133ปีถ้าปีหน้าก็ต้องเป็นตลาดเก่าอ่างศิลา134ปีป่ะ
134 ปีประมาณนั้นคิดว่าเดี๋ยวลองไปถามผู้รู้ดีกว่ากับร้านนี้เลยร้านขนมชื่อดังที่พี่เลบอก
ถูก ร้านคุณยายนั่นเองขนมคุณยาย
ร้านขนมคุณยาย
คุณยายอยู่นี่ใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณยายครับ
ครับคุณยายสวัสดีครับร้านนี้ดังมากนะครับผมมากันหมดแล้วนะทั้งโหพี่โน้ตอุดมอาต่อย
ครับ อือฮึ
นะครับนักแสดงมาถ่ายละครอะไรกันก็แวะมากินขนมกันที่นี่ทำไมเขาถึงต้องมาซื้อขนมร้านขนมคุณยาย
ค่ะ
ก็อร่อยไง
เดี๋ยวสิฟังเขาก่อน
ใช่ค่ะ อร่อยอันดับหนึ่ง
ครับผม
ข้อ 2 ขนมร้านเราเป็นขนมโบราณที่หาที่ไหนไม่อร่อยไม่กว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ
นี่
ทำมาเกิน133ปีหรือเปล่าครับ
อ๋อ เราเกิดที่หลังค่ะ ตลาดเกิดก่อนค่ะ
อ๋อ
ตลาดเกิดก่อนนะครับคุณยายก็เกิดทีหลัง
ตลาดเกิดก่อน อ๋อ
ค่ะ
นี่คือคุณยายป่ะ
ครับผม
คุณยาย
ครับ
94 แล้วค่ะ
94 สวัสดีอีกทีครับคุณยาย
94เป็นผู้สืบทอดมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อะไรเป็นเมนูที่นิยมที่สุดที่แบบบ่งบอกได้เลยว่าเป็นขนมโบราณ
ขนมเลไลค่ะ
นะครับผมเป็นขนมยังไงอะครับพี่
ต้อง ครับผมใส่อะไรบ้างครับ
เป็นขนมโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 ค่ะ
โอ้โห
โอ้
เพราะจะมีบันทึกอยู่ในกาบเฮเรือชงเครื่องคาวหวานของรัชกาลที่ 2
ครับผม
อือฮึ
รังไลโรยด้วยแป้งเหมือนนกแก้งทำรังลวง โอ้อกนกทั้งปวงยังยินดีที่มีรัง
เมื่อก่อนเขาต้องเป็นกลอนไปด้วยทำไป
ใช่
ใช่ไหม
ด้วยเวลานะเวลาอยู่ครัวอยู่อะไรนะก็จะมีเวลาว่างกันเยอะแล้วทำมาจากอะไรครับพี่
ภาษาแบบสละ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ
แป้งข้าวเจ้า
อือฮึ
ค่ะ เราจะไปกวนจนได้ที่แล้วก็มานวด
ครับ
แล้วก็เรามีผสมกะทิ
อือฮึ
มีแป้งเท้า แล้วเราก็จะมากดค่ะเราจะมาขึ้นพิมพ์แบบนี้ค่ะออกมาเป็นเส้น
เท้าใหญ่ม่อมนะครับผมแป้งเท้าใหญ่ม่อม ครับ
เดี๋ยวลอง
ครับ
ไอ
กดนะคะ
ผม
โทษนะครับไอพิมพ์นี่ก็จะเป็นแบบว่าพิมพ์โบราณอันนี้ถือว่าเป็น
โบราณ อันนี้น่าจะมาพร้อมๆกับกระต่ายขูดมะพร้าว
อ่าฮะ
ในยุคนั้น
อันนี้ถือว่าเป็นแบบว่า antique เลยก็ว่าได้หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าของวินเทจขอลองทำตั้งแต่ขั้นตอนนี้1
นะครับ
2 3 4 5 6 9 10
คุณจะนวดแป้งเหรอคงไม่ดีมั้งพี่เขานวดมาแล้ว
อ๋อนวดมาแล้วเสร็จเราใส่
โทษนะคะ
แป้งนี่มีเทคนิค
นี่ใช่ไหม
ผลปาก
ยังไงบ้างฮะ
เราจะใส่แป้งเข้าไปในช่องเปิดได้เลย
ครับผมเปิดมาอย่างนี้
ครับผม
โอ
นะฮะ
เป็นก้อนครับพี่เล็กกดครับ
เคค่ะ วางกับพื้นได้เลยค่ะ
กด อย่างนี้ใช่ไหมครับ
กดเลย
ค่ะ
แล้วกดลงไป
ค่ะ
ปั๊บโอ้โหไม่ต้องเพื่อนแค่นี้ก็พอ
อย่างนี้ฮะอย่างนี้ฮะ
โอ้โหสวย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 
โอเคค่ะโอเคโทษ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 
พองามไหมครับ
นี่ค่ะ
แค่นี้เอง
อ๋อพออย่างนี้เราก็ใส่ปากได้เลยฮะ
ค่ะทานได้เลยค่ะ
ทานได้เลยอันนี้จริงๆป่ะ
ทานได้เลย
ยังค่ะ ยังไม่สุก
อ๋อ
ครับต้องเอาไปลวกไปต้มไปอะไรไหมฮะ
เอาไปนึ่งก่อนเปล่า
ไปนึ่งค่ะ
ไปนึ่ง
อ๋อแต่อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ได้จริงๆฮะจะ
มันคือแป้งคุณพี่เลครับแต่อย่างนี้ก็คือปั้นกลับเป็นก้อนได้ลงกลับไปได้ใหม่
อ๋อเดี๋ยว
ได้ค่ะถ้าเกิด
มาครับ
แต่ว่าเขา
ยังไม่สุก
นี่
ปาดพี่เลไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอันนี้ผมครับ
นะฮะ นะฮะอย่างนี้ฮะ
อ่ะเราได้มาประมาณหนึ่งเสร็จปุ๊บเราต้องเอาไป
ปั๊บ
นึ่ง
นึ่ง
เอาไปนึ่งนะครับ
ค่ะ
นึ่งประมาณกี่วันครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะ
อึดใจเดียวเองค่ะ
อึดใจครับ
โอเคครับผม
ไปเราก็เอาไปนึ่ง
เอาลงอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
นะ
ใช่ค่ะอย่าให้ตัวติดกันนะคะจะได้สุกง่ายๆ
ครับ ครับผม
ครับผม
อย่าติดกันนะเพื่อน
ปิดฝาไว้
ปิดไว้ก่อนค่ะ
ปิดฝาไว้ประมาณหนึ่งเมื่อกี้บอกประมาณ3 4 5 หายใจ
หายใจยาวๆนะคะ นับ1 ถึง 10ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ย เสร็จแล้วเรียบร้อย
ยังค่ะ
ยัง
ครับ
ประมาณนาทีนึงได้ไหมจ๊ะ
น่าจะได้ประมาณนั้นค่ะ
นาทีกว่าๆคือแป้ง
นี่ได้อย่างเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วขึ้นมาได้เลยได้ไหมครับ
ดูนะคะ
เอาขึ้นยังไงครับ
ค่ะ
เราก็มาวางไว้
วางไว้ครับพี่เล
วางไว้ได้กี่อันฮะ
ว่า สามพอสามพอ
3เนี่ยกำลังสวยฮะ
สวยๆ
ครับผม
แน่นอนผมเห็นเครื่องตรงนี้ต้องมี
ใส่อะไรก่อนดีคะ
อันนี้อะไร
มะพร้าวก่อนไหมฮะ
มะพร้าวค่ะ
อ๋อมะพร้าวเหรอ
มะพร้าวก่อนครับ
ของเราจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมเลยค่ะ
ไม่ใช่ปลาหมึกนะ
มะพร้าวน้ำหอมด้วยมะพร้าวเผาป่ะครับหรือไม่ต้องเผา
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะมะพร้าวสดค่ะ
สดนะฮะปั๊บง่ายๆ
น้ำตาลก่อนค่ะน้ำตาล
น้ำตาลก่อนแล้วค่อยเป็นงาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้ำตาลสักพอไหมครับ
พอค่ะ
นิดเดียวนะครับประมาณปลายช้อนชาไม่เยอะมากเดี๋ยวหวานเกินไป
แล้วก็งา
อันนี้อะไร
งาขาวครับประมาณหนึ่งงาขาวคั่วและ
ขาวคั่วค่ะ
แล้วก็นี่กะ
แน่นอนกะทิครับ
ค่ะ
ทิประมาณหนึ่งสู
อีกหน่อยอีกหน่อยครับพี่เล็กกะทิ
อีกหน่อย โอเคโอเคใส่เข้าไปเยี่ยมมากเป็นอันเสร็จสิ้นจบแล้ว
ป้าบโอเค เสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะ ขนมเลไล
ขนมเรไรรังไรนะ ง่ายมาก
ตกลงมันเลไลหรือลังไหลครับ
ที่จริงอะชื่อว่าลังไหลค่ะสมัยก่อนแต่ก็เรียกเพี้ยนมาเรื่อยๆก็กลายเป็นเลไล
ครับ
เอาง่ายๆแบบนี้เลย
โอ้โหอร่อยนะ
ใช้ได้ไหม
แต่ต้องกินร้อนๆนะพี่นะ
ร้อนไหมคะ
ต้องกินร้อนๆนะ
เฮ้ยโอ้โห
ถ้าร้อนจะนิ่มมากค่ะ
ร้อนๆอย่างเงี้ย work มาก
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับร้านขนมคุณยายนะครับบ้านเลขที่13
นะครับ ขอบคุณนะครับ
ม.4
อยู่ที่ตลาดเก่าอ่างศิลา133 ปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็มาได้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เอาไปเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยดิ
ยอดครับ
ค่ะ เราถ่ายรูปก่อนนะคะ
ได้ครับ
อร่อยมาก
เชิญค่ะ
อร่อย ได้เลยครับโทษนะครับคุณยายครับ
มาอย่างนี้เลยค่ะ
นะแต่คุณไปเอาส้มตำมาส้มตำเฉยๆเลย
ครกแรกของผม สุดยอด เอาได้นะ โอ้ย